隔壁的老王声音多洪亮，老赵的笑声也不遑多让。
อ้าวไม่ใช่สปาย
ยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวาน
เราอยากเป็นชุดก่อน
ใครป่วยได้รับซองแดงวันนี้ ป่วยได้รับซองแดงเย้ สู้ป่วยสู้นะลูก OZONE ได้ซองอะไรนะวันนี้เนี่ย
ซองตรุษจีน แต๊ะเอีย
มันคืออะไรอยู่ข้างในครับลูก มาดูหน่อย
เงิน
ว้าวเงินดีใจไหมคะ
ดีใจเอาไว้มีกระเป๋าเงิน
ขอบคุณ ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย หันมาทางนี้ลูกขอบคุณค่ะ หนูดีใจมากไหม อยากให้มีบ่อยๆไหมลูก
อะไร
อยากให้มีบ่อยๆไหม
เราว่าสังหารจะมา ไม่ใช่ สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องซึ่งค่ะหนูจะมารีวิวนี่ค่ะการแกะอะไรวะ
แตะ
แอะ
อะไรข้างหลังอะอะไรแดงๆอะแกะอะไร แกะอะไรข้างหลังแดงๆแตะ แตะเอีย ไหนโชว์ซองหน่อยสิคะมีทั้งหมดกี่ซองคะ
1 2 3 4 5 6
หกซองไหนโชว์ลายหน้าซองหน่อยค่ะโอ้โหสวยมากเลยค่ะ โอ้โห มีของใครบ้างคะใครให้บ้างคะ อี
อีพึ่ง มาม่า อาม่า อากง น้อง OZONE
อ๋อโอเคค่ะ
ได้เวลาเปิดหรือยัง
มาแล้ว
เปิดดูสิคะมีแบงค์อะไรบ้างคะมีอะไรข้างในมีของเล่นเปล่านะ แทนแทนดึงออกมาโอ้โห
ทำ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 
เท่าไหร่คะ
100
100 บาทไม่ใช่ค่ะ500 บาท
ซองอื่นมีอีกไหมเนี่ยดูสิ
มีไหมโอเคเอามาสิคะ
ค้นหาความลับกัน
แทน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 ดึงออกมาเลยค่ะ
ทำทำ ทำ
ไม่ของเล่นเว้ย
ว้าวแบงค์50หรือแบงค์500คะเนี่ย แบงค์5อะไร
500
อ้าวดูสิลูก
เอ๊ะเราจะแต๊ะเอียไปซื้ออะไรนะ
ทำทำทำ
จะไปซื้อของเล่น
ทำ ทำเย้
มีแต่แบงค์สีอะไรเนี่ย
อ้าวดูซองอีก
ม่วง
ซองต่อไปเป็นสีอะไร
เลย
โอ้
อันนี้ใครให้นะ
ว้าว นี่ทำไมมันเลขศูนย์เยอะจัง มันแบงค์อะไรเนี่ย แบงค์อะไรลูก ว้าว หมดหรือยัง หมดหรือยัง
ตรงนี้เป็นทรงเปล่า
อ้าว
ซองสุดท้ายซองเปล่าลูกโอ้
ลงเปล่าแล้ว
ไหนดูสิซองเปล่ามันเป็นยังไง มันไม่มีอะไรเลยลูก หมดเลย ไม่เปล่า ว้าว เย้ ไหนแสดงความดีใจสิ เย้ อ่ะพูดขอบคุณสิลูก
ขอบคุณค่ะทุก
ทุก
คน
บ๊ายบายอย่าลืมกดให้ด้วยนะคะ